ลายเยอะ อะไร
เอาตะวันกินปลา
ไม่เอาสัตว์กินควาย
แล้วเราจะโยนมันใส่กูทำไม
ขอโทษขอโทษเอ้ยขอโทษ
อย่าได้สักลายเลยนี่ลิงลิง
<laughs> ลิงชิงบอล
เอ้ยเราซ้าย
ใส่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 
ยิ้มเดิน
โอ้ไม่เป็นไม่เป็น
พวกเรา
โดนได้ไงวะ คุมสมกดาว
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
สวย
I seen the way you kids drive these days.
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าแม่ของจริงว่ะ <laughs>
All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the
อันนี้คือ ราชมอน
วันนี้ไหม
back.
They keep the back door open at night.
เป็นแค่
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Yeah, know?
เนื้อจังวะวอน
Lucky guess.
ฮะ
It's on the top floor.
เนื้อจังวะ
เด็กก็สอนกู
So's the director's office. That's where the keys are.
แต่ว่าสอนแค่สองรอบ
Okay. So I go in through a window round the back, then head upstairs to the director's office, right?
เพราะที่ เหลือกักเก็บไว้ ใช้เอง
Right. And be careful, there's guards in there at night. Don't let them see you.
เอฟร้องเพลงอันนั้นให้มันฟังดิ Why you so cold Leave me alone Leave me
<laughs> เดี๋ยวมันอารมณ์ดีเลย เนี่ยอย่างนั้น อ๋อ <laughs> ที่เมียเลย
Why เออ Why you so cold
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้วันร้องเพลงวันฟังก่อนขอมาไอ้วันให้คนอื่นซื้อนะไม่กู ไม่มีอ่ะที่อะไรเลย ไม่
อยากเล่นมัน
ว่า
ขอบูลด็อกมาดิขอบูลด็อกมาดิ
อยากเล่นมันทอมเหรอ
แล้วนี่มัน ไม่เอาไม่ ขอแล้ว
All right, kid. Drop me at the hospital right here.
เรื่องมาก
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
อ้าว
อุ้ย
<laughs> เอา มันเก็บปืนกันได้ไหม
เฮ้ยกูไปแล้ว
What the fuck
ไม่น่ากดวาร์ปเล่นเลยวะ โคตรโง่ เอา โอ้โหไม่
อันตีอันตี
ขอโทษเราเพื่อนกูกดวาร์ปเล่นตาย
คือแบบมึงตายแบบหน้าหนามึงอะ
สายหน้า
ไม่น่ากดเล่นอย่างนั้นเลยวะ
ว่าไม้ฟังใจ
เออไม่ไร
ไปไป
ตัวสายสไปร์ค่ะ
เยโคโมเรีย
เอาโฮมแบบไม่เล่นชงไอ้เจนนี่ทีมไม่เกิดเลย
ทำฟอร์ม
เออ
แฮปปี้
อะไรนะ
เฮียดูเฮียเจ็ดเล่นนี่เล่นดิเฮียเล่นอย่างโง่อะ
ปล่อยให้คนโง่เล่นบ้าง
เดี๋ยวยังไม่ ผมไม่ค่อยมีเมตตา
เวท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 
อ๋อมันปามีแบบ
หมดแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
จะเข้าไหมเดี๋ยวมาส่งอีก
มึงเอออะไรเนี่ยไอ้เฮีย
เออ
nice
ปืนกูนะ
ดูมิดเหรอ สมกดอก
โอ้ shit low nice
โอ้เจ็ดคมจัดสวยกู
Planting planting เฮ้ย
โอ้
แพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
แพ้เพราะไอ้เคียเจ็ตมันดันไปไง คือแบบเมื่อกี้มันผิดนะ
สวัสดีภู
มันทำหน่อย
เออขอโทษเพื่อนสีกูอ่ะ ซื้อออฟดีปะ ไอ้ควายดันไปตายกัน
มันบอกว่าอีโค กูกูอีโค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 
มันอะไรวะไอ้เหี้ย
ทูบี
โอพีดัมพิกดัมพิกโอพี เจ็ดดัมพิกโอพีแคฟู
ลองมาดัก เอามาให้ไปไปไป
คำใส่คำใส่คำใส่ วันโอพีมิดแคฟู
ดิงดิงไวเปอร์
Okay,
โอ้แฟนทอมไอ้เหี้ย
this is the director's office. This is where the key should be.
มิดมิดมิด
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
You got any plans for the weekend?
โลโลโล
nice
เก็บไว้ดิเอฟ
Relax and watch me some television.
เกิดดิ
Well, you bought a television? I sure did.
มา
Man, those things cost as much as a car. How the hell did you afford it?
สไปมา
Mary's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash.
นั่นแหละ วันนี้อยากได้ไหมสกิน ควายๆเนี่ย
You bought yourself a television with it.
อิจฉากูเลย สกินในไผ่อ่ะ
เออ
เย็ด
เอาซองแล้วขอเพื่อนกูเนี่ยคือไม่ดูแล้วเพื่อนกูสูงกว่า
คือแบบเอาไปทิ้งเลยอ่ะ
<laughs> เอาไปทิ้งเลยเหรอ
คือแบบมันเอาไปยิงทิ้งอะไอ้เหี้ย
ย้ายซองตอนไหนบอกนะ
เอฟ เอฟลองกระโดดดูก่อนกระโดดกระโดดแล้วกลับมาเร็วๆ เออ
ไม่มีนะ เพราะแมงวอไงไอ้เหี้ย
วอเอเอเหรอ ใช่ เออมอลลี่ดิ
เอ้า
<laughs>
ดับเบิลไง
เอาวิงแมนแทนนี่เอาวิงแมนแทน
เอ๊ะแม่งยืนอะไรอยู่อะไอ้แพทนะ
มันไม่เห็นมันมิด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  ขอกันหน่อย
ช่าง
Yes. What does Mary think of it?
ชิบหาย โอ้ชิต
ล็อกเลย
ฟันบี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 
วันแฟง
โอ้
อืม
what the กูโดนที่นั่น กัด
โอ้ย I am H8 อ่ะ
<laughs> Give me up I will give you back
Got any plans for the weekend?
<laughs>
<laughs> บอกแล้วแม่มาคืนมึงหรอก
<laughs> เอ้ยแม่งบิดเนียนเลยเอฟเลย
You bought a television? I sure did.
บิดเนียนใช่เอฟ
ไม่ตาย
Man, those things cost as much as a car.
ไม่กูไม่เคยบิดนะ
เอฟเอฟเล่นบิดเนียนนะ
อุ้ยทำไมกูยิงเฮียไม่ตายมันเลือดเท่าไหร่วะไอตัวเตี้ยไอ
เอ้ยไอวัน
เจ็ดร้อย
อะไรอะ
สกินออฟเลยวะวัน
ออฟริเวอร์
อุ้ย
จริงปะจริงปะขอหน่อยดิ
เสียงแบบโคตรแน่นอะ
จริง
ขอดิขอดิ <laughs> ในริเวอร์มันนะ โอ้ยริเวอร์จริงไอ้
ๆมันอะแน่นอน
มันไม่เคยโกหก โอเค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  yes follow the elite
มันกดมาด้วยกันไม่ใช่เหรอวะ
พ่อมึง
เฮ้ยวันตีเพื่อน
เด็ก
มิด nice
เยอะ
is one miss one miss
แล้วจากการอีกตัวดิ
one more one more
เดี๋ยวโทรมา
ดับเบิลดอ
oh 40 40 sorry sorry
เออ
ฮะ
แต่งก็เด้งก็เด้งก็เด้ง มันสองตัวอยู่บีแล้ว
ไหนกันไหนกันให้กันบอก
เฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนมีคนเมลมา
โอ้ยิงไม่ได้เลยตัน อะไรคุณครูไอ้วันหน้ามึงมีนะไหม
ซ้ายใช่ไหม
สามไว้ตรงนั้นสองตัวเลยที่มึงมอง ที่สเปคคอนโทรลเฮ้ยวันแท็บ
เฮ้ย
ตัวไหนอะ
ฮีโร่เหรอแว่แว่แว่
ไปฮีโร่
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
ตัวไหนโลไม่ บอกเลยเฮียอีโก้นะเฮียอีโก้เลย คือภูมิกิมแบบมึงพาสไปนะ
ที่
ไม่มันหมายถึงไอ้กิโคโล
จะตาย เหรออู้
You got any plans for the weekend?
เจออะไรอ่ะ
นี่ไงมึงเอาออฟไปแจกกับภูมิดูดิ
กูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจอ่ะกูได้หน้าเอใช่ปะทำไมบอมมันถึงดรอปมิดอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
I sure did. Man, those
เพราะว่ากูเอาไปไง
งงปะ
things cost as much as a car.
อืมนั่นแหละ
How the hell did you afford it? Mary's
มันบอกให้ดำด้วยนี่นะเมื่อกี้แบบ follow me follow the elite follow the elite บอกเงี้ยกูก็ต้องตามไปอ่ะ
ก็อย่าไปฟังมันดี
ไม่ได้เราต้องฟังเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมึงแบบมึงอีโก้นะภูมินะ
อืมโทนี่อีโก้อีก
อีโก้อยู่แล้วไอ้ อย่าไปฟังมันดิแรงหำนี่มันเออเออทุกแรงเลยเกมหำเนี่ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เฮียเอ้ยอยู่ด้านขวา เอ้ยตาย
เอ้ยปืนมันฟรีอะ ไวเปอร์อยู่เออะมอลลี่ขวาดิ เอฟเอาวิงแมนแพนแล้วก็อันติตามวิงแมนวิงแมนแพนวิงแมนแพนแล้วก็อันติอันติเลยอันติเลยอันติเลยเร็ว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 
สวย
This is the Empire Bay Police Department.
หอตัวนึง
We have you surrounded. Come out with your hands up.
สองตัวเลยเพื่อน บอก
If you do not surrender immediately, we
ไม่เชื่อมันหรอก
อ้วนนะ จริง
will open fire.
You got any plans for the weekend?
เที่ยวเผลอเก็บแท็บเลย
Yeah, gonna relax and watch me some
กี่ตัว สอง
สองตัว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 
television. Well, you bought a television?
ไม่ในไซอ่ะ
I sure did. Man, those things cost as much as a car. How the hell did you afford it? Mary's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash.
เฮ้ย เราแฟดเหรอ
And you bought yourself a television with it.
ถ้าจะมึงแพ้อีกก็เลิกคุยเลย
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เหรอ
ไม่ให้
ไม่มีทาง มันวางเป้าเรายิงใครมันนะดูมันวางเลย อย่าตายไปเฟกด้วยอะ
โอ้ยโคตรโหดอ่ะโหดจัดอ่ะ
มันโหดมันโหด โหดโหดโหด
ถือว่าตัวนี้โหดนะ
ไอ้เรื่องเก่า
ไอ้วันขอ skin ออฟหน่อยดิยังไม่ได้เล่นเลย
กูดิ โอ้กูเจ็บกูเจ็บ
เอาไปแล้วเพื่อน
เจ็บมือ
เจ็บอะไรนะ
ปันใช่
ชอบวอลชมวิว
Sounds fascinating.
ไม่ใช่เอฟก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ทำไมเขาเป็นต้องห้อง
This television's just a fad.
มีแต่มึงไม่ทัดเตรียมเอ้ยใครข้องใครนี่
Mary think of it?
เออ
He's off! Drop him! Give it up, tough guy!
โอ้ย
เอาอีกเหรอ
ตอกกูเล่นเกมอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย2846 28 25 48 25 25นี่หลานหน้าจอกูว่า
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up.
อันตี เดียวเดียว
If you do not surrender immediately, we will open fire.
ว่าหลังตัว เห็นมั้ง เฮ้ยทันแนวทันแนวี่
น มันเป็นเฮียไม่สัตว์
วอขึ้นเลยวอขึ้นเลย อยู่ไกลอยู่ไกล
แอบไปมั้ง
เนี่ยเหรอนะ
หรอแม่งมันอยู่เฮียหนาตังเองไม่ใช่มีสัตว์นี่สั่งของหาแม่มัน
มันขอ เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ย
เฮีย
มีออฟเอ้ยมีไอ้นี่แชมเบอร์เนี่ย
ไป
วันดูนี่วัน
ไม่เป็นไรจ้า ไม่ใช่โทรหา ไม่ใช่เอฟก็ไม่เป็น
เทปะ
รออาบอ ลาบูตอง
เทปะทางนี้
โอนคืนด้วยไอ้เฮีย ของเสื้อไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ เฮียอะไรมึงไม่มีตังค์หรอมึงจะสร้างทำไมเอิร์ธ เก็บไม่เก็บไม่
หนาวเลยกู
เอ้าเฮีย What the fuck ไอ้เฮียยิงเอ๋ยแต่ทุ่งวอร์มจริงแล้วพูดจริงเลยเฮีย
อะไรเพื่อน
ด่าพี่มันให้เจอก่อนนะ
เออไอ้สั่งของไม่มีตังค์นี่มาขอตังค์กูเฮีย
ทำอะไรก็ได้
ใจเย็นเพื่อน ไม่ได้ขอตังค์ใครก็
พี่กันต้องรักกันนะพี่น้องกันนะ
เอา
ไม่รู้มึงไอ้เฮียท่าทางเอง แล้วมึง
เอ็กซ์ใจร้ายนะ
พี่น้องท้องเดียวกัน
เรื่องกูเฮีย
วันอีเมน
เอ๊ะ
เออ Chamber on top
นี่เรามันจะกดดิสมิดเปย์เพื่ออะไรวะมันไม่ยิงต่อเลย
สองตัวหนึ่งนะกูต้องวอร์มนะกูต้องวอร์มชีวิตจริงอ่ะ
ไอ้วันขอไปกินหน่อยดิแลกได้ปะไม่เอา แลกมันได้เลยดิ
อะไรนะ
แลกมันได้นะ
ฮะ
ดาริน
แล้วมันไม่ใช่เรื่องกู แล้วกูเล่นเกมอยู่
เฮียตอนนี้เอา
กูอ่านไม่ต้องอยากอ่าน
เอาดิเอาดิ
ไม่ใช่ของกูมึงเสือก
ไหนวะ
ไอ้วันดูไม่ได้หน่อยดิ
ถ้าเป็นช่องมึงก็ไม่มีตังค์อยู่ดีแหละ
เอ้ยอย่าเปิดบอยไม่ได้
เออ
พอจะ พอ
เอาแล้ว
พอละ
ผมต้องขอแล้วอะไรเฮีย โอ้กูตาย สวยผมเฮียผมโหดจังวะ เฮียผมโหด ที่หลังแบบสั่งของมาหัดมีตังค์มาในอยู่ ไม่ใช่ว่าของ
ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่ขอสมกอยู่ไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษอย่าแบกหรอก
เอา มันไม่ใช่นะ
เออ
เออ thank you.
Well, how'd you make out?
Things got out of hand. There's nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Let's see what we got here.
Ah, shit.
Something wrong?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
เหรอ
So, what exactly does that mean?
สโมกดาว
It means they're gonna be fucking worthless.
สวยพวก รับ รับรับไปช่วย
But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed.
ใช่ไหม
If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal.
มันเขาไม่ยืมออฟกูเลยเหรอ
You didn't say anything about any expiration dates.
ก็ไม่ แน่
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me.
ไอวัดฮอไอวัดฮออยู่ไกลไปโกเพสใส่
Now get going.
มา
เรนาเรนาเรนาไปมี
The faster you unload them, the more money you get.
เรนา
อะไรวะ
Hey, what did I just say? You get rid of them by midnight or you get nothing.
ไอ้ไม่ขับอะไรวะ
หลุดแล้วหลุดเลยกู
So long, buddy.
เฮียไม่มีตังค์ควายทีหลังอย่าคอ
แค่เอแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงบีสองอย่างนี้ก็สยองอะดิ
เอาไม่
ฮะเฮียมึงแต่งกรคมว่ะ
เย่คอมแล้ว
อย่างนี้ก็สยองอะดิ
เดี๋ยวมึงทิ้งเอเลย
ทิ้งไปเลย
ทิ้งเออะไร
last mid last mid
บิสมิลลาห์
อย่างนี้ก็สยองอะดิ
go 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 ตายยิงได้ไงวะ
อ่ะ
อยากเล่นออฟอ่ะเอเอฟเอาปืนไปดิเอฟเอฟเอาปืนนี้ไปเอฟเอฟขอเอวันขอ skin ออฟหน่อยซื้อให้หน่อยได้ปะซื้อให้หน่อยเอฟ drop ให้หน่อยเออ
ที่หลังไม่รับซื้ออะไรมีตังค์เลยไอ้เหี้ย
รอบรอบรอบ รอบรอบหน้าเอวันรอบหน้าขอไอ้นี่ได้ไหมขออะไรวะ
ขอจุ่มอ่ะ
ขอ
เอ๊ะเลยนะกับ
ไม่ได้ขอไอ้นั่นขอ skin สีแดงได้ปะขอสี skin
อะไรอ๋อสี
ไอ้แฮปตัวมัน
ดิเวอร์
แดงอะเหรอ
นี่อะไรเงี้ย
เออ
ได้ได้ได้ ขำ หลุดเลยหลุดแล้วหลุดแล้ว เอาดิคลิป
หมาที่ไหนร้องไอ้มิดวันมิดเต็มเลยมิดเต็ม
ไม่ตะ กูมอท่าลงอ่ะ
เอาดิ
ดาวบูตองกูอ่ะ
อุ้ย
โอ้เย็ดมาสองตัวเลยตัวนี้ตัวนึงตัวนั้นตัวนึง สวยภูมิ อยู่แบ็คอยู่แบ็ค
แบ็คไซด์แบ็คไซด์
สวยภูมิ
go kill bro go kill go kill
I got a Caucasian male carrying a handgun.
เอ้ยมันนั่งกู้ทำไม
You okay? Pick it up, tough guy.
เออ สั่งของ สั่งของไม่มีซองอย่างนี้ก็สยองอะ
เย้
เลยนะเลยนะไปมี
เออ no money
โนมันนี่
no money no
แต่ทำไมปาปารัสซี่อะ
เย้หล่อแบบปาปาลัสซี่
แลบเฟอร์แลบเฟอร์
อะไรนี่
โนมันนี้ลายยู
หนวด ไอ้โจ อ๋อตายไปละ เอ๊ะสมมติผิดพลาดนิดหน่อย
มันยัดมันยัด
L1 ascendant ละอ
ยัง
F
วันเอสเดนตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
I F F ละอ
จะพมิดมานี่มิด
ให้เปิดประตู
เอสเดนยิงสี่ตัวตายอยู่สองอะมันคิดว่าไงวะ
ไปไปบีไปบี
โหดกันจังเลย
ตัวพี่
Hey, interested in buying some gas stamps?
เรา แพทหนึ่งเลย F เราจากแพทสองเลยแพทหนึ่งเลย
Sure.
F
Just keep this between you and me, all right?
อุ้ยแรงสูงนี่
No problem.
เล่นน้ำมันขึ้น ไหนปะ
Just make sure you do the same.
มุกเรา
Sure. Sounds good to me.
เออโอพีออนเหี้ย
วันไอวันไอโบตอนนั้น
ไปทำไฟฟ้า
มันจะพี่กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากัน น่ากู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 
เหี้ยกดสุดจังหวะ
เบรกกูเบรกนะกูเบรกนะกูเบรกนะ
ไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
อึ้งอะไรอึ้งอะไร
รู้ได้ไงตรงนี้วะ กูตาย่อง โอปีนะวะ มันไปเมนได้นะมึงอย่าลืม เชี่ยอ้าวเก็บไปละ What the
แล้วเกมอะไรเกมอะไรเกมอะไรข้างหลังไม่อะไร
ตรงไหนตรงไหน
ไม่อะไรเขาซื้อใหม่
เดี๋ยวข้างหลังซ้ายโทษ
ขอจะกินหน่อยขอจะกินหน่อย
ใช่เธออ้าวปืนกูอยู่ที่เจ๊ไรเบรดเราปืนกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ตัวดูดิดูดิ มาติดม่วง
เลยนะ ดับตมี ดูดิ มันก็ตอบเป็นคำถามเดิมมันตอบเดิม
ออนฮิวหน่อยดิ
หิวเหี้ยเลยอ่าได้นะหิวแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราเตรียม
มันยังไม่ออกเอฟอย่าไป
เชื่อกูมาละ
ไอ้เหี้ยวันไม่ต่อ
Listen, I got these extra gas
อ้าว
โอ้
stamps. You want them?
ได้
They're yours. Cheap.
เฮ้ยมันดิ้งตัวหนึ่ง
Yeah, all right. I'm good with that.
All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right?
มาหลังเลยเอฟ
Sure thing, buddy.
เรน่า มาละ
It'll be our
go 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 go
เฮ้ยเอฟ
โอ้ ใจ
ไอเอ
แล้วมึงบอกปลาฉลามเลยภูมิกูแบบ
secret.
Better be.
ตามคำสั่งอะ
ไม่งับตัวใกล้อะ
ไม่เห็น มึงเห็นเหรอไม่เห็นนะเมื่อกี้
เห็นเห็นเห็น
เห็นดิเป็นตัวเลยไอ้วันขอหน่อยดิ
เห็นเห็นรู้เรื่อง ขอป่ะ
เร็วอย่าช้าเนี่ย
ไม่เห็นจริงนะเว้ยกูเลยแบบไปเล
ใจเงี้ย
ย
Thank you ใช่เองก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เดี๋ยว
แล้ววันนี้
โอเคโอเค
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กินเลยบอยอ่ะ
Help me help me ไอ้กลัวแล้ว เฮ็ดนุ่มบลเลต
เออจบกูด้วย
หน้ากูตัวหนึ่งอะ
In pursuit of a hit-and-run driver.
ไอ้เหี้ย
แค่นี้นะ
Copy that.
สวย
ตัวไหนวะ
แป๊บ
สวย